โอเคครับผมก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานพี่ลงคลิปรีวิวหมัดใหม่ไปนะผมก็คือหมัดแวมไพร์หรือหมัด sanguine art นะครับผมก็คือหมัดแวมไพร์ดูดเลือดนะ และพี่บอกว่าพี่จะมาทำคลิปสอนแบบละเอียดในวันนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกคุณผู้ชมเงื่อนไขเลยนะผมก็คือเราต้องมีเลเวลตันนะผมก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันดับที่สองเลยเว้ยคุณผู้ชมก็คือคุณผู้ชมต้องมาตรงนี้เลยนะ มาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยก็คือ Shark Hunter คือคุณผู้ชมต้อง craft สามสิ่งนี้นะนี่ก็คือเครื่องประดับละหนึ่งสิ่งที่สองนะผมก็คือเหมือนจะเป็นเครื่องประดับเหมือนกันนะ และอันสุดท้ายก็คือสมอเรือนะครับ นี่ครับ สมอเรือ คือต้อง craft ทั้งหมดสามสิ่งนี้นะ เห็นเขาบอกว่าต้อง craft สมอเรือเพื่อแบบว่าให้เราเจอเจ้าใหม่นั่นเองนะ คือถ้าเราไม่ craft สามสิ่งนี้เราก็จะไม่สามารถเจอเจ้าใหม่ได้นะ อันดับที่สามครับคุณผู้ชมที่เราต้องทำเลยก็คือให้ไปข้างบนเกาะใหม่นะ ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าสปายนะ พอเรามาเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะผมมันจะให้เราคุยนะสำหรับคนที่คุยได้เนี่ยมันจะให้จ่ายตังค์ขึ้นรูปแบบนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุยได้มันจะให้จ่ายทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย fragment คือเราต้องกดคุยทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ พอกดคุย สี่ ครั้งนะคุณผู้ชม เราก็จะเจอกับข้อความที่มันให้เราไปหาเจ้าใหม่ได้นะครับ ก็คือเอาง่ายเรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าสปายนะผม แล้วเราจะเสีย fragment ทั้งหมด หกพัน fragment นั่นเองนะคุณผู้ชม หลังจากคำทุกขั้นตอนที่กล่าวมาข้างต้นนะคุณผู้ชม เราสามารถไปหาเจ้าทะเลได้เลยนะ หลังจากจ่ายเงิน หกพัน fragment ไปแล้ว วิธีการหาบอสเลเวทานก็ง่ายๆเลยคุณผู้ชมก็คืออันดับแรกซื้อเรือเลยนะครับ แนะนำให้เป็นเรือ ห้าพัน นะครับผม เรือเร็ว นี่เรือ ห้าพัน แต่ว่ารู้สึกว่าจะโซโล่ไม่ได้หรือเปล่า มันเหมือนมันเหมือนบอกว่าให้เราหาเพื่อนไปด้วยนะ อย่างน้อยประมาณห้าคนขึ้นไปนะคุณผู้ชม คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในเรือลำเดียวกันนะ แต่ว่าให้มันขึ้นตรงรูปพวงมาลัยเรือห้าคนนะครับ แต่ตอนนี้พี่อ่ะอยู่คนเดียวในเซิร์ฟ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นี่รูปพวงมาลัยเรือแบบนี้เลยนะผมห้าคน แล้วหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมก็ขับเรือไปเลยนะผมตามหินนะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสุ่มเกิดเหมือนเกาะลับเลย ซึ่งระยะที่พี่เจอนะก็คือมันจะอยู่ประมาณ สองพันถึงสามพัน เมตรอะก็คือไม่จำเป็นต้องไปถึงเฟสหกนะ ที่พี่เจอคือเฟสสี่เฟสห้าก็เจอเพราะว่ามันสุ่มเกิดจริงๆมันเหมือนเกาะลับเลยคุณผู้ชมเนี่ยพอเราเจอตรงหินใช่ป่ะแล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆเลยขอให้แบบว่ามีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้อ่ะแบบว่าอยู่ในพวงมาลัยเรือประมาณสักห้าคนอ่ะแล้วอยู่ๆมันก็เจอเลยเว้ยพอเราขับเรือไปเรื่อยๆไปเจอกับเกาะน้ำแข็งหรือว่าปราสาทน้ำแข็งนะครับผมมันก็จะมีประตูใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วหน้าเกาะนะผมก็จะมีกับเหมือนลูกกลมๆนะครับให้เราเหมือนเป็น quest ให้เราทำนะผมให้เรามากดคุยนะพอเรากดคุยปุ๊บมันก็จะ warp ให้ไปตีเจ้าใหม่ทันทีเลยนะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นบอสก็จะเกิดมาต้องบอกเลยคุณผู้ชมแนะนำว่าคนที่จะมาตีให้ใช้ผลพระหรือว่าไม่ก็ผลอะไรก็ได้สแปมง่ายๆนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบกากเลยทีเดียวเอาง่ายคือถ้าใครใช้ผลพระแบบผมนี่ก็คือแบบทั้งคลิปคือผมเลือดไม่ล้นเลยเว้ยคุณผู้ชมก็คือแบบยืนตีสบายเลยนะแต่ว่า skill ค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็วิธีการตีนะครับผมรู้สึกจะเหมือนจะมีแค่สามตัวมั้งที่สามารถตีได้ก็คือมันจะเป็นเหมือน เจ้าที่แบบว่างองอครับก็คือเหมือนหัวมันจมไปอยู่ในใต้ทะเลหรือว่ามันโดนแช่ freeze อยู่นะก็คือให้ตีตรงลำตัวมันเลยนะคุณผู้ชมก็ใช้เวลาตีค่อนข้างที่จะนานนะแต่ตอนแรกที่เราตีนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบว่าตัวย่อยของมันนะครับก็คือพอตีเสร็จปุ๊บเลือดหลอดสีเหลืองมันจะลดนะพอลดเสร็จปุ๊บพอตีจนตายนะครับหลอดสีขาวหลอดสีเทาข้างบนนะครับก็จะลดไปด้วยนะครับรู้สึกมันจะมีทั้งหมดสามตัวย่อยนะครับก็คือไอ้หลอดสีเหลืองเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตัวพอเราตีครบสามตัวปุ๊บมันจะให้ตีกับตัวหลักนะผมก็คือตัวหลักเนี่ยรู้สึกว่าจะอึดกว่าตัวย่อยสามตัวนะครับก็คือเลือดประมาณ สี่ห้า แสนเลยตัวหลักเนี่ยมันจะเป็นหลอดเขียวแล้วนะครับตัวหลักตัวหลักเนี่ยแนะนำว่าให้ตีตรงหัวนะครับแต่เอาจริงๆนะครับตีตรงส่วนไหนก็ได้ขอให้มันเข้าแต่คือบางทีอ่ะตีตรงกลางตัวบางที skill มัน skill มันโดนแต่ damage มันไม่ทำอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคิดว่าน่าจะตีส่วนหัวนะคือผมเลือกที่จะตีส่วนแบบบนๆนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมพอเราตีได้แต่ละตัวนะครับมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะก็คือพอตีแต่ละตัวก็จะได้นี่ของสิ่งนี้เลยก็คือของ craft ของเลวทานนะนี่มันจะได้มาประมาณ สามถึงห้า ชิ้นนะสุ่มนะครับต้องบอกเลยว่ามันสุ่มนะหรืออาจจะเกี่ยวกับการทำ damage ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะบางทีตัวที่ผมตีเยอะๆก็คือได้ถึงห้าชิ้นเลยนะคุณผู้ชมอาจจะเกี่ยวกับว่าใครทำ damage ได้เยอะกว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะหรือไม่ก็อาจจะสุ่มนะครับผมหลังจากที่ตีเสร็จด้วยคุณผู้ชมมันก็จะปลดล็อก quest ใหม่ให้เรานะก็คือมันจะมีหัวใจขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าหัวใจมันก็ยังโดนแข็งอยู่นะครับก็เป็นน้ำแข็งอยู่เดี๋ยวจะมาบอกวิธีต่อไปนะว่าต้องทำยังไงนะครับหลังจากที่ทุกคนตีเลเวทานจบแล้วนะครับทุกคนจะยังไม่ได้หมัดนะครับแต่ว่าทุกคนจะได้ของ craft อย่างที่ผมบอกเลยก็คือของ craft เลเวทานนะซึ่งมันยังไม่สามารถที่จะปลดล็อก quest ได้นั่นเองนะคือก็คือหัวใจยังโดนแข็งไว้อยู่นะครับขั้นตอนต่อไปเลยหลังจากที่ทุกคนตีนะครับทุกคนจะได้สิ่งนี้มาใช่ไหมแล้วทุกคนต้องมาตรงนี้เลยครับใครดวงดีนะครับก็อาจจะสามารถตีแบบรอบเดียวได้ยี่สิบชิ้นเลยนะก็คือของสิ่งนี้แล้วถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับนี่มาที่เกาะใหม่นะครับอยู่ข้างหน้าเกาะเลยนี่ครับมากับ Beast Hunter นะครับก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ให้คุณผู้ชมมาครับอันสุดท้ายเลยนะผมก็คือ Beast Hunter ก็คือเรือนั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ครับมันต้องใช้ของของที่ drop จากเลเวทานนะครับถึงยี่สิบชิ้นไว้คุณผู้ชมก็คือถ้าใครตีรอบแรกดวงดีได้ยี่สิบชิ้นก็สามารถที่จะ craft ได้เลยเพราะว่าของพวกนี้ก็จะเป็น drop จากพวกฉลามหรือว่าก็ไม่ปลาบินแล้วก็เรือผีนะอันนี้พวกนี้หาง่ายกว่าเลเวทานเยอะเลยนะสำหรับใครที่ craft เรือผีได้แล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับมันจะอยู่ในเรือเร็วนะครับอันดับที่สามนี่ราคา ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เบลีนี่ครับโอ้หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมก็คือต้องบอกเลยนะว่าเหมือนเรือหิมะเลยนะแบบมีน้ำแข็งเกาะด้วยนะครับส่วนห้องต่างๆก็นี่มีห้องนอนด้วยว่ะไว้สวีทกันหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับที่ที่มันอยากให้เราขับเรือนี้เพราะว่านี่ครับข้างหน้าเรือนี่มันมีสมอนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูวิธีการควบคุมนะอันนี้คือเล่นในคอมนะครับพอมานั่งแล้วก็ ดับเบิลยู เอ ดี เลยคุณผู้ชมปึ๊บนี่แล้วก็กดคลิกยิงได้เลยครับนี่ครับมันจะยิงสมอออกไปนะ ประมาณนี้เลย คือมันต้องใช้เรือนี้ในการเจาะน้ำแข็งนั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่จะทำหมัดใหม่ไม่จำเป็นต้องมีเรือทุกคนนะครับ ใครมีเรือก็ได้ แต่ว่าต้องขับเรือนี้ไปหาเจ้าใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ขับเรือนี้ไปต่อให้ตีเจ้าใหม่เสร็จ แต่ว่าถ้าไม่ขับไปก็ไม่สามารถเอาน้ำแข็งกลับมาได้นั่นเองนะ เพราะว่าเราต้องเอาสมอเนี่ยยิงน้ำแข็งนะครับ เพื่อลากมันมานะ เดี๋ยวคลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ก็เป็นรอบสองเลยคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่ผมตีเลเวทานเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็กลับมาเจอกันน้ำแข็งนะ แต่ว่ารอบเนี่ยผมได้เรือ Beast Hunter มาแล้วนะ ก็คือเรือที่สามารถยิงสมอได้ ซึ่งเราก็สามารถให้ใครสักคนนะครับ ในปาร์ตี้เราเนี่ยที่ไปกับเราเนี่ยยิงขึ้นมาได้เลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูนะครับ พอยิงนะมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ พอยิงปุ๊บน้ำแข็งมันก็จะถูกดึงไว้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ เราก็แค่ขับเรือกลับมาที่เกาะใหม่เลยคุณผู้ชม แค่นั้นเลย หลังจากที่เราดึงหัวใจเลเวทานกลับมาที่เกาะใหม่ได้นะครับคุณผู้ชม มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ก็คือเราจะได้หัวใจเลเวทานมานะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของหัวใจเลเวทานนะ นี่ครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย พอเราได้หัวใจมาแล้วเว้ยคุณผู้ชม ก็อย่างที่บอกครับ เราสามารถที่จะเอาไปแลกได้เลยนะครับ ส่วนจุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะ หลังก่อนนะคุณผู้ชม แล้วก็มันจะอยู่ใต้บันไดนะครับ นี่ครับ มาเลย พอเราได้หัวใจปุ๊บนะ มันจะให้เราคุยนะ มันก็สามารถเราคุยได้แล้วนะครับ อ้าวกำ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูใหม่ มันจะขึ้นประโยคแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็คือมันจะให้หาของสามสิ่งนี้นะครับ ก็คือ Dark Fragment นะผม อันนี้น่าจะหาจากหนวดดำนะครับผม สองชิ้นนะ แล้วก็ลูกไฟนะครับ ยี่สิบ ชิ้น อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าอยู่โลกนี้หรือเปล่า น่าจะอยู่โลกนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนสุดท้ายก็คือเหมือนจะเป็นเชื้อไวรัสในเกาะซอมบี้ของโลกสองนะ ซึ่งผมเมื่อกี้ผมกดแลกไปแล้วก็เลยไม่สามารถให้ดูได้นะ ก็คือใช้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ พอเรามีวัตถุดิบครบแล้วนะผมมาแลกเสร็จปุ๊บ นี่ครับ เราก็มาพูดคุยปุ๊บ มันก็จะสามารถแลกหมัดใหม่ได้เลยนะคุณผู้ชม ก็จะใช้เงินอยู่ที่ ห้า ล้านเบลีกับ ห้าพัน fragment นะ เดี๋ยวผมจะทำการเรียนเลยนะครับคุณผู้ชม ปั๊บ นี่ครับ ได้หมัดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อย แต่บอกเลยถ้าทำแล้วคุ้มกับเวลาที่เสียไปแน่นอน เพราะว่าหมัดใหม่ค่อนข้างที่จะโกง ผมขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการฟาร์ม mastery ครบเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนเนี้ยพี่อยู่เซิร์ฟคนเดียวก็คือมันเช้ามากๆนะ ก็คือหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยก็คือตี้พี่ก็ยังไม่มีใครมาเล่นเลยนะ ก็พี่จะไม่สามารถทดสอบกับคนได้นะ ก็เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวพี่จะรีวิวเหมือนเดิมนะ อีกนิดนึงแล้วกัน แต่ใครที่ดูคลิปรีวิวแล้วก็น่าจะรู้นะว่า skill มันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวรีวิวให้สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะ เผื่ออาจจะไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนี่ครับ skill ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะโกงนะ เดี๋ยวเราลองกับมอนก่อนก็ได้ นี่ครับตีธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย นะ นี่ครับ เดี๋ยวลอง skill Z ปั๊บ นี่ skill Z จะเป็น skill ดูดเลือดนะครับ อย่างที่บอกกันไป เดี๋ยวผมจะให้มอนตีก่อน โอเค เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอด เดี๋ยวเราให้มอนตีนะครับ นี่ครับ เรา ปั๊บดูดเลือด นี่ครับ ดูดเลือดอย่างเยอะคุณผู้ชม ไวด้วยนะครับ ดูดประมาณ สามสี่ พันเลยนะ นี่ครับ การตีธรรมดาก็เกรียนเหมือนกันนะคุณผู้ชมดู นี่ครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะโคตรเท่ ปึ๊บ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 แต่ตีธรรมดาจะไม่ดูดเลือดนะครับ skill แรกจะเป็นการดูดเลือด ดู ปั๊บปึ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 ๊บนี่ครับ เยอะอยู่นะทำเป็นเล่น ส่วน skill ที่สองครับกรงเล็บ นี่เดี๋ยวผมลองระยะประมาณนี้นะครับ นี่มอนตัวนี้นะหนึ่งสองสามปึ๊บอุ้ยไม่โดนว่ะไกลไปขยับมาอีกนิดนึง นี่นะครับหนึ่งสองสามปั๊บโว้โดนไปสี่พันเอาเรื่องถือว่าระยะโอเคเลยนะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะไกล ส่วน skill ที่สามนะครับ ไม่ดูดเลือดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบมั่วๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบมั่วๆให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็คือจะเล็งไปมั่วๆเลย กดไปปุ๊บ นี่ครับ เกิดอะไรขึ้น ลูกตามา ปึ้งนะครับ วิ่งไปหามอนให้เราด้วยเป็นไง แต่ถ้ายิงตรงๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวผมจะเล่นแบบระยะใกล้นะ กด skill C ระยะใกล้ ปั๊บปึ๊บ นี่ครับโอ้กระเด็นไปปุ๊บ แล้วมีลูกตาไปไปต่อยต่อยอีกทีนึงนะครับผม combo นี้ผมยังไม่รู้นะ ต้องบอกขอโทษตรงนี้ด้วย แต่เอาง่ายๆคือหมัดก็ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ น่าจะ combo กับอะไรก็ได้มั้ง เอาจริงนะ เอาไป combo กับสมอเรือก็ได้ หรือว่าจะหาดาบไป combo ได้นะครับผม นี่คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม นี่ skill อย่างเท่ เอาเป็นว่าใครอยากได้ก็อย่างที่พี่บอกนะครับ พี่สอนไปหมดแล้วทั้งคลิปนี้นะ ก็ลองไปทำตามกันได้นะครับ แต่แนะนำว่าต้องมีเพื่อนช่วยจริงๆคุณผู้ชม มันไม่สามารถทำคนเดียวได้นะ เราต้องหาตี้อย่างน้อยประมาณ ห้า คนในการช่วยเรานะครับ เพราะว่าไหนจะตีบอสอีกไหนจะหาหาเกาะใหม่อีก เอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีเพื่อนเล่นก็สามารถเข้า Discord พี่มาหาตี้ได้นะ ก็คือจะมีคนเล่นอยู่ตลอดนะ ช่วงเย็นๆนะครับ คือหลังเลิกเรียนอะไรก็มีคนเล่นนะ ก็สามารถหาเพื่อนใน Discord พี่ได้นะ ก็เข้าลิงก์ดิสนี้เลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครจะหาเพื่อนเล่นก็สามารถเข้า Discord ได้นะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย